เอา
เยี่ยมยายกันนะคะแม่แม่ค่ะอ้าวเก่งมาก
เอามา
ไปเยี่ยมยายกันนะคะ
ไปเยี่ยมยาย
ไหนยายอยู่ไหนเนาะยายอยู่ไหนเนาะ มามามาถือมาแล้วลูกมา
นะ
มายายอยู่ไหนยายอยู่นี่ยายอยู่นี่
ตัวยังเลย
มาแล้วมายายอยู่นี่มาแล้ว ยายอยู่นี่นี่ยายนี่ยายเห็นไหมยาย ยาย ค่ะสวยๆลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวยเร็วสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะสวยเร็ว สวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ
อ่าส วัสดีดีดีสวัสดีสวัสดีค่ะสวยเร็ว
สวัสดีค่ะเก่งมากน้องลุง
สวัสดีค่ะสวยเร็ว สวัสดีค่ะสวยอา
บายบายค่ะเก่งม่ากดีค่ะไปเราไปหายายกันนะคะ
อ่ะ
ไว้ตาประกำนะคะแม่แม่ค่ะนี่นะคะ
อ่ะเนี่ยเนี่ย
ไปไปไป
มา
ไปอ่ะ
มา
ไปไปไปให้คนเก่งไปแล้วไปไหว้คุณตาคุณยายนะคะมาเยี่ยมตากับยายนะคะแม่แม่ค่ะ
มารุ่ง
มาเยี่ยมคุณตาคุณยายนะคะ
อ่ะ อ่ะเนี่ยเนี่ยดูดีดี
นี่ค่ะ ยายอยู่ไหมเอ่ยหนูมาแล้วจ้ายาย
นี่
ยายหนูมาแล้วจ้า
เอาถือ ถือ
มาแล้วจ้าถือดีๆลูกถือดีๆ
ถือ ถือนี่ปะ ปะนี่ ถืออ่ะอ่ะเออมา เนี่ย มา อ่ะ ได้ อ่า น้องรุ่งน้องพอใจมาเยี่ยมยายครับยายวิตกเรื่องลูกหลานติดโควิดอ่ะมาเยี่ยมยาย
เอาเร็วเร็วถือดีๆ
เอาเป็นกำลังใจให้กับยายครับ อ่า
เอาเร็วเร็วเอายาย
มา
เอาเร็ว
มา
ยายว่าทำไมยาย
มา คน มา
ยายเออดู
อ่าสวัสดีค่ะสวยก่อนสวัสดีค่ะสวยก่อนสวัสดีคะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะอุ้ย่เก่งมากสวัสดีค่ะเอาดียายลูกสวัสดียายดีอ่ะสวัสดีไหมสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่
อ่ามามามา เออลงมาสวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ
ดู
ะ
ดูหน้าหนูดู
อากลับกลับงามๆเลยกลับงามๆเลย
ดู
กลับอ่า
กราบคุณยายโอ้ยกราบคุณยายก็โอ
อ่า
ดูดูไปกิน
้ย
อ่ะลงมามา
ดูไปกินอ้อยโอ้กินแตงโม
ลุงลุงไปเอาอะไรลุงไปเอาแตงโม
ดูไม่ได้สนใจเลย
ลุงไม่สนใจห่วงกินนะ
เออ
อ่าสวัสดีค่ะสวยเร็ว
แม่แม่ค่ะ
สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะสวยเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีโอ้
สวัสดีค่ะสวยเร็ว
ลูกสวัสดีค่ะคุณยายก่อนโอ้ย
ดูพอใจเออ
สวัสดีคะ
น้องพอ่ใจหันดีๆลูกหันดีๆไว้พร้อมกันสวยๆสิลูก
อ่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
มาเร็วเร็ว
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
สวยเร็ว
สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวย
สวยๆสวัสดี
เออ
เร็ว
น้องลุงห่วงกินสวัสดีค่ะ
กินกินกันเดียวกินกันเจียว
นี่มาเยี่ยมยายนะคะแม่ค่ะมาเยี่ยมยายนะ
อ่า
เนาะยายวิตกกังวลเออลูกหลานเป็นโควิดเนาะมาเยี่ยมยายพาเด็กๆมาเยี่ยมยายนะคะแม่แม่
อ่า
อุ้ย
วันนี้ยายอยู่บ้านครับ
วันนี้ยายอยู่บ้านนะคะ
ไม่มีอะไรแล้วหนูเอ้ยไม่มีอะไรแล้ว
อ่า อ่า
ไม่มีอะไรแล้วยายไม่มีอะไรกินแล้วยายไม่มีอะไรกินเนี่ย
ยายบอกว่าไม่มีอะไร
อ่าอ่าน้อง
ขอยายขอยายอย่างเดียวค่ะแม่คะ
ตอนนี้
จะถามยายครับถามยาย
ถามยายยายเป็นไรเป็นยังไงบ้างถาม
ยายเป็นไงบ้างยาย
ยายปลอดภัยแล้ว
ยาย
ยายสบายดียายปลอดภัยแล้ว
ยาย
ยายปลอดภัยแล้วยายบอกว่ายายปลอดภัยแล้ว
ยายไม่เป็นไรแล้วยาย
น้องลูกอยากถามยาย
เอา
นี่ค่ะ
เออไม่มีอะไรให้กินหรอก เดี๋ยว
เอากราบงามๆพากันกราบยายกับตาสิเร็ว
กลับกลับกลับงานเลย
เอากันเร็วเร็ว มานั่งทางนี้ยายมาทางนี้มาให้เด็กๆกราบหน่อยเร็วยายเร็ว
อ่ะถอยถอย ถอยนะ ถอยมา
โอ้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 ใส่โอ้ใส่เยอะโน่
เนี่ย ได้เลย
บูด
บทซึมกันเลยเอาเร็วกราบยายกับตาหน่อยเร็วมาทางนี้มา
มานี่มานี่มานี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่ะ
เอ้ยไม่เจ็บ
นั่งอยู่หน้าบ้าน
นั่งอยู่มาบ้านไปกราบนู่นมา
อันนี้ นี่คนแอนแอน
อ่ะ กระโดดต่อได้ไหม
โอเคเลยเป็นการเปลี่ยนการ
ชมไหม
น้องรุ่งตัวใหญ่นะตาบอกว่าน้องรุ่งตัวใหญ่โตกว่าน้องน้องพอใจอีก เอาเร็ว นั่งกราบตากับยายนู่นตากับยายนั่งให้หลานกราบหน่อยเร็ว
ตัว
นู่นคุยลือเตียงใหญ่
เออซีวะมันเจ๊งเนาะ
ต้องช่วยเก่งอยู่โอ้ยเย็น
อยู่ข้างนอกเฮ้ยเนี่ย
คุยกันไหม
ใส่เป็นป้าก็ป้าโอ้ย
ไปนอนนู่นนอนอะไรเออขนมมา มาแล้วมา มา มา
โอ้ยนี่ก็เห็นสาวไม่ได้จะทูอย่างเดียวนะคะแม่แม่ค่ะ
มาเนี่ย
ดิ
มา
ทูอย่างเดียว
ดิดิ ดิดิ
นี่นี่ลูก
เนี่ย มา
เร็วทูเสาบ้านยายอย่างเดียวเด้อ
มาเร็วมา มาเนี่ยมา
เล่นอะไรนี่ดีเจยกเอาข้าว
มาเนี่ย
อ่ะ
เอาอะไร
ไอไอในบอกว่าไอว่าคลั่งที
เออมา มา มานี่เอา ยายยายยายนั่งนั่งบนเตียงนี่ยาย
โอ้ยจะขึ้นเตียงยายด้วยละ
เอานี่เอา
จะพากันขึ้นเตียงยายเด้อ
เอออย่าขึ้นเด้อเตียงยาย
อ่า
อ่าอย่าขึ้นเด้อ
อ่า
อ่า
เอา
อ่า
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
อ่าสวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะสวย
ค่ะก่อนอู้สวัสดีค่ะ
เออ
อ่า
เออ
ตามีกล้วยให้หนูด้วย
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้า
สวย
ะ
เออโอ้จังหวัดเจาะติด
โอ้หมดเลยพี่พระใจหกคนเดียวหมดเลย
เอานี่
เอาเลยกราบตากับยายก่อนแล้วลูกเร็ว
ถอยถอยถอย
หนูเรียนจบแล้วค่ะตากับ
อ่า
อ่าเรียนจบแล้ว
ยายหนูเรียนจบแล้วค่ะ
เรียนจบแล้วสวัสดีจ้า
หมอบหมอบดีหมอบดี
สวัสดี
นั่งลง
อะไรหมอบหมอบสวยๆอ่ะหมอบหมอบหมอบ
เออ
นั่งลง
น้องพอใจลูกหมอบด้วยน้องพอใจ
เนี่ย นั่งลง
นั่งลงนั่งลงเลยสวัสดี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 จ้า
อ่า นั่งลงนั่งลง
พอใจก้อนเงยนี่
นั่งลง นั่งลง
รักกราบด้วยลูกกราบด้วยกราบด้วย
เนี่ย นั่งลง
เอ้ยมา
นั่งลงนั่งลง
เจอซี
กราบกราบกราบงามๆลูกกราบงาม
หมอบหมอบหมอบ
นั่งลง
ๆเออน้อง
เออ อ่า หัวใจกลับกลับลง
พอใจค่ะลูกอ่ะพ่อ
กลับลง
นั่งลง
อ่า
อู
อ่า
้ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะแม่
อ่าเอา
เออ
แม่ค่ะโอ้ย
โอ้ยไม่ค่อยรางวัลละเลย
มากราบคุณตาคุณยายค่ะ
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวบน
อะไรอะไรเดี๋ยวเออจำตัวนะเด็กอะไรเออเอารางวัล
อ่าอ่าเอายายให้รางวัลเอายายให้รางวัล
โอ้ยยายให้รางวัลคนเก่งด้วย
โอ้ มาให้สองอันเลย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
สวัสดีก่อน
นั่งกะโอ้ย
นั่งลงอ่ะ
สวัสดีก่อน
เอากราบยายโอ้ยไป
โอ้ดูไม่ได้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่
ทางนี้เลย
เออเออเออพอใจเอาเก็บให้ใครทีนี้โอ้
ทางนี้เลย เอา
เออ
กราบก่อนกราบตากราบ
เออ
เอากลับกลับ
สวยๆลูกกราบพร้อมกันสวยๆลูก
กลับมาเลย
ดิ
กราบไม่สวยๆกราบไม่สวยๆกราบไม่สวยๆ
กลับมาสวย สวย
เออ
โอ้
เอาพอใจ
เก่งมากน้องพอใจลูกหนูก็เก่งเหมือนกัน
ยายยายให้ไปห้าสิบบาทนี่
พอใจกลับเลย กลับ
เออเออเออ
นี่นี่
กราบกราบกราบลูกกราบ
กลับลูกกลับลูกเนี่ย
เข้าใจ
ค่ะจะเกกลัวกลัวพี่ปีโป้ค่ะ
เออ
พี่จะกาแฟ
อ่าเอา
เออไป
โอ้ดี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 
สูงสูง สูงอ่ะ
ให้เรียนเก่งเก่งให้เรียนเก่งเก่ง
สูง
สูงสูง
เอ
เก่งแล้ว
สูงโอ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
อ
้
เรียนจบแล้วได้รับปริญญามาแล
เออเออเรียนจบแล้วเออ้ เออ
ว
อ่า
โอ้อ่า
ไปทีนี้กลับบ้านไป
เอาไว้ตาประกำอีกรอบก่อนกลับบ้านนะค
อ้าวละ
มามา
ะ
ไหว้ตาประกำ
โอ้ยเสาบ้านยายนี่คันทู
ไหว้สารประกำเร็ว
มา
อย่างเดียว เอาพากันไหว้ตาประกำเร็ว
เออ
ไอ้ปีนี้
จับกำกินทองเด้อล่ะ
อืม
เดินไป
เอ้ย
มา
ตายไปกินเสร็จ
โอ้ยเสา
มา
เลย
เดิน
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ตัวซอสวะฮะเดินนะ
เออเออ
ไปตามเรื่องเกรดเหรอไปจับตัวแม่ยัง
โอ้ เฮ้ยเออ
อ่ะ
จะสะโอบาน
เออ
อ่ะ
เองเหรอ
อ่ะเอานี่เอากลับกลับเลยกลับ
สองเชือกก็จะวุ่นวายนิดนึงนะแม่ค่ะ
กลับงามเลย กลับงาม
แม่เธอเอา
กราบก่อนกราบก่อนกราบก่อน
เอา
กลับเลยกลับ
เออ
น้องพอใจกราบลูกเห็นเสาค่ะแม่แม่ค่ะอยากทูเนาะ
เอามา
พอใจมันจะชูนี่
เอากราบก่อนลูกกราบกราบตาประกำงามๆกราบอุ้ยเก่งมากลูกค่ะเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก
กลับกลับกลับเลย กลับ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 เออกลับ เออเอา
เออทำการ
เอาแม่ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
กลับจ้า
ครับ
ตาออกก่อนนิดนึงขอถ่ายรูปก่อนตา
สวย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 
เอาเอา
เดี๋ยวก่อนพี่พอใจน้องลุงเดี๋ยวก่อนลูก
กลับเอาเอานี่เอา
เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากเก่งทั้งสองเชือกเลยสุดยอดเลยนะคะ
เอา
ไปเป็น
นี่
มาฮะ
อ้าวอ้าว
สวัสดีค่ะช่วย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะน้องลุงสวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะอ่าอ่าน้องลุงสวัสดีค่ะสวยเร็วสวัสดีค่ะสวยเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยเร็ว สวัสดีค่ะจ้า
เออ
เจ้าเลขวัน
ดีดีทุบทุบทุบไหนเนาะ
คุณยืนบัญชีไปแล้วค่ะ
ฮะ
ยายถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมยาย
ถึงรางวัลที่หนึ่ง
จะจะเอา
วันนี้เด้อ
หนูไว้นี่
มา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 
เอานูนูไว้
วันนี้เด้อ
มามา
ยายบอกว่าอยากได้นูนูแล้วยายบอก
มา
กลับกันแล้วนะคะแม่ค่ะ
มา
พาสองสาวกลับบ้านแล้ว
เอา
อ่าอ่าพี่พอใจ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ ขอหน่อยขอหน่อยมีอะไรให้หนูกินบ้าง
นั่น เออฮะฮะฮะถอย ถอย
สวัสดีค่ะ ทางกลับบ้านนะคะแม่ค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ นี่นะคะไหว้คุณตาเสร็จก็จะกลับบ้านกันนะคะแม่ค่ะ เดินไป ระวังทางค่ะพี่แม่ค่ะระวังทาง พี่พอใจรถเขาลูกไม่เอารถรถเร็ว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  รถเขาลูกไม่เอา พ่อ ระวังรถด้วยพี่พอใจลูก ไม่ใช่ทางนู้นลูกทางวัดนะหนูจะไปได้สบายหนู
มาเร็ว อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวเหยียบท่อน้ำแตกมามามา มา
เขาบอกว่าอย่าวิ่งเดี๋ยวเหยียบท่อน้ำเขาแตก
มา
อ่าระวังดีๆล่ะ
มาเนี่ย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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา เอา
พ่อจัดระเบียบลูกสาวหน่อยพ่อ รถเยอะพ่อรถเยอะจัดระเบียบลูกสาวหน่อยรถเยอะ หลบรถก่อนหลบรถก่อนจัดระเบียบลูกสาวหน่อย รถเยอะจับน้องลุงไว้ด้วยรถเยอะพ่อ ระวังท่อด้วยน้องลุง เอาเอา แวะไปเยี่ยมบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วนี่ แวะเยี่ยมบ้านผู้ใหญ่บ้านแหละ
มาเนี่ย
ระหว่างทางกลับบ้านนะคะแม่ค่ะ กินแม้กระทั่งตะไคร้นะคะน้องน้องพอใจกินตะไคร้ด้วยพ่อระวังด้วย แม่พี่น้องลุงแม่ ระวังด้วยนะคะ พ่อได้เอาแครอทมาให้หนูกินด้วยสิ แครอทหมดแล้วยัง
ฮะ
อยากเล่นตลอดทางเลยนะคะ พี่พอใจ
เอา
นั่นนั่น
เอา เอานี่ เอา
มันนิ่มเลย
อืม
อย่าลืมกลมเนี่ยบอกกัน
เตเวียกระบางใบเค
จีเจงเดเจงเดอ่ะตัวตัวทมเจิง
นี่นี่นี่
เอา